ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้คือเป็นการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับการแนะนำแผนต่างๆทุกคนหรือว่า อวสานแผนแรทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับมีแผนแรรูปแบบใหม่แล้วก็คือเป็นแผนตามใจฉันนะครับ ทุกคนก็คือปรับตามแผนแรได้หมดทุกแผนกันทุกคนก็มียังไงกันบ้างมาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับทุกคนตัวเกมนะครับได้ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดครับทุกคนก็คือ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าความพิเศษของมันนะครับ มียังไงกันบ้างเป็นการปรับแผนยังไงกันบ้างนะครับ ก็เรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือมันจะมีปุ่มลูกศรชี้ด้านซ้ายมือคนอันนี้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถปรับตำแหน่งได้ทุกตำแหน่งเลยคนหรือว่าปรับแผนได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าปรับได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ใครที่อยากได้ สี่ สอง สี่ คนหรือว่าอยากได้ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรืออยากเล่นแผนแผนแปลกๆครับทุกคน หน้า ห้า ทุกคนหลัง ห้า ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันปรับได้ทุกรูปแบบครับทุกคน จะเอากองหน้าสัก เจ็ด ตัวก็ยังได้เลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองปรับเป็น สี่ สอง สี่ ให้ทุกคนดูก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแผนแรที่หลายคนถามหาก่อนหน้านี้นะครับ ก็นี่เลยครับทุกคนสามารถปรับได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับทุกคน จากกองหลัง หนึ่ง ตัวกองหลัง สอง ตัว หรือกองหน้า ห้า ตัวนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ สี่ สอง สี่ ทุกคนหรือว่าเราจะลองเป็น สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ก็ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับทุกคน ก็คือปรับได้ตามใจฉันเลยนะครับ อยากได้แบบไหนก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ นี่ครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น สี่ สอง สี่ หรือ สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ ก็กดยืนยันไปได้หมดเลยทุกแผนทุกรูปแบบเลยนะครับ เนี่ยคนอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลอง กองหลังแบบแน่นๆแบบนี้กันบ้างเลยกันนะครับ ก็สามารถปรับได้ทุกรูปแบบเลยจริงๆครับทุกคน และสามารถเอาไปเล่นจริงๆได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือชอบมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือ เราสามารถปรับได้ระหว่างการแข่งขันได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปลองเล่นแบบกับบอทดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นรูปแบบยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้คือแผน ห้า สี่ หนึ่ง ครับทุกคน ทิ้งแรดฟอร์ดไว้กองหน้าตัวเป้าคนเดียวเลยนะครับ แล้วมาลองดูกองหน้าแบบเต็มๆกันบ้างนะครับทุกคน นี่ครับ บอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆครับทุกคน ไม่ต้องหาแผนแรไม่ต้องหาสโมสรใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถปรับได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลดีอีกหนึ่งรูปแบบนะครับสำหรับการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนหน้าสี่ครับทุกคนกลางสามนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับทุกคน ก็เข้าสู่เกมนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นกับบอทนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคน เข้าสู่เกมแล้วนะครับ
In the English game as two historical heavyweights
ก็ มันยืนตำแหน่งตาม ที่เราจัดแผนไว้
square up to each other,
เลยนะครับ
ready to go blow for blow in what remains
เรา จัดแบบไหน ก็มันยืนแบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับทุกคนกาซิมิโร่มาที่ลูกชอครับ
one of the game's intense rivalries.
ลูกชอจ่ายติดครับทุกคนแต่ฝั่งเขา
There are some that argue, and with some validity, that the
ก็เป็นการยืนตำแหน่งแบบเดิมนะ ครับ เพราะว่านี่คือ
significance of this fixture has diminished to a small extent since its
เป็นการเล่นกับบอทนะครับทุกคน กองหลังเรามีแค่สองตัวนะครับ แต่ว่านี่ก็คือ มีการลงมาช่วยด้วยนะครับสำหรับ
heyday back in the nineties and
กองกลางนะครับ
mid two thousands, when these two teams were lapping up the lion's share of silverware season after season.
ก็ คือ มันไม่ได้โล่ง มากครับทุกคน แล้วเรามาดูเกม รุกกันบ้างนะครับ มาที่ รัสมุดฮอยลุน รัสมุดฮอยลุนมา ที่มาคาร์ฟอร์ด
Times have changed since, thanks largely to the emergence of
มาคาร์ฟอร์ดดึงยึกยักแล้วลองยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหกองหน้าเยอะมากๆคน แล้วท่า
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
ดีใจนี่ครับทุกคน มาคัสแรดฟอร์ดครับ บอกเลยว่าเป็น อะไรที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับ
Have a habit of making their presence felt,
การอัปเดต
and here we are, early stages.
เวอร์ชันใหม่ทุกคนหรือว่า
He struck one, and he looks hungry for more.
เป็นการปรับแผน ได้แผนแรตามใจชอบ เลยนะครับ
And that's about as cool as they come.
นี่ครับทุกคน ดูการ ยืนดีครับทุกคนโอ้โห
He picked his spot expertly. No other outcome there.
กองหน้า แน่นมากๆนะครับทุกคนทิ้งกองหลังไว้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับ
That was bang in the corner, unstoppable.
นี่ครับทุกคนมาที่อาเลโดกรานา โช
So a breakthrough already.
มาคาร์เรฟอร์ด มาคาร์เรฟอร์ดมาที่อาเลโดกรานาโชครับ คานาโชคาซิมิโร่กลับไปที่กรานาโชอีกครั้งหนึ่ง
Casemiro. Garnacho.
นี่ครับทุกคนโอ้โหต่อบอลกันมันแน่นอนนะครับ เขาบอกว่าตามที่เราปรับแผนได้เลยนะ
Garnacho!
ครับทุกคนมันก็ยืนตำแหน่ง
That was no routine save.
ตามที่เราปรับ เลยนะครับ
Oh, that's a sparkling save.
มาทุกคนมาดูลูกเตะมุมกันบ้างนะครับ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
บรูโน่เฟอร์นันเดสครับผมเปิดเตะมุมเข้าไปลูกนี้แล้วโอ้โห ยังไม่ได้ครับ
Well, now it's a race for the ball.
ก็เรามาลองการปรับแผนระหว่างเกมดูบ้าง แล้วกันนะครับเหมือนอันนี้ก็คือเรานำไปแล้ว
Rice with the clearance.
หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมครับ ก็เรามาเปลี่ยนเป็นเกมรับก็ได้ทุกคนหรือว่ามาอัดแบบสายอุดนะครับก็เราสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เมื่อกี้มีกองหลังไว้สองตัวนะครับรอบนี้ก็ทิ้งกองหน้าไว้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับก็มาลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยทุกคน อันนี้ก็เริ่มวิ่งลงไปที่กองหลังกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเราปรับเป็นแบบกองหลังแน่นๆกลางแน่นๆเลยนะครับทิ้งกองหน้าไว้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็พอเป็นเกมรุกครับ
Arsenal can start a counter here. Lovely feet.
ทุกคน
Diogo Dalot.
มันก็ขึ้นมาช่วยเพื่อนเหมือนกันนะครับเพราะ ว่า
Chance and a header!
มันก็มีการเติมเกมด้วยนะ ครับอันนี้ก็สวยมากๆทุกคน
White with the clearance. Played out to the left flank.
นี่นะครับกองหลังก็ลงมาช่วยกันนะครับ
Martinelli.
ก็คือแบบว่าถ้าเราปรับแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ปล่อยโล่งไว้ซะส่วน ใหญ่นะ ครับเพราะว่ามันก็มีการ
For a moment you thought that was going somewhere, but they'll have to go again.
ขึ้นลงหรือว่าเคลื่อนที่มาช่วยเพื่อนมาช่วยแต่ละตำแหน่งด้วยนะครับอันนี้ ก็
Diogo Dalot goes wide and looking to get onto this.
เป็นอะไร ที่น่าสนใจ มากๆเลยนะครับ ก็ทุกคนชอบแผนแบบบุกแหลกก็จัดแบบหน้าเต็มๆได้เลยนะครับ
Finish certainly didn't match the build-up. It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
หรือใครที่ สายอุดครับทุก คนก็ ยัดแบบ กองหลังแน่นๆไปได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่มีกองหน้าหลายตัวนะครับ อยากให้ลงทีเดียวก็
Partey.
จัดได้ครับทุกคนเพราะว่าเพิ่มกองหน้าไปหลาย ๆ ตัวนะครับ
Garnacho.
ก็ยัดกองหน้าที่เราอยากให้ลงมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่มีกองหลังหลายตัวก็เหมือนกันครับทุกคน ทำกองหลังหลายตัวแล้วก็ส่งยัดไปหลาย
Nice interception, well timed.
ตัวไปเลยได้เลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับ ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการอัปเดตแผนแรตามใจชอบทุกคนก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับ อยากปรับแบบไหนกันบ้าง เน้นกองหน้าหรือเน้นกองหลังแบบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ ด้วยแล้วกันนะครับ
Was the crispest of hits.
ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลัง
He just crashed it in.
ใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
Is it just me or did he make that look very, very easy?
คลิป นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัส
Crispest of hits. He just crashed it in.
ดีครั
Is it just me or did he make that look very, very easy?
บ